สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกมาว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชิ้นแรกนะคะตำแหน่งตัวตนได้ 77 77 ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงจังหวะที่บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายองค์กรต่างๆ อาจจะเปลี่ยนแปลงบางคนก็เปลี่ยนงาน บางคนก็อาจจะเปลี่ยนคู่ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนที่อยู่นะคะ หรือบางคนก็อาจที่จะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โยกย้ายไปอยู่ในจุดเดิมจุดใหม่ ไม่ใช่ที่เดิมแต่มันดีกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ ที่ดีของชาวราศีพฤษภเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีความวิตกกังวล หรือการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันอาจที่จะส่งผลทำให้เรารู้สึกเครียดว่าเอ้ยมันไปแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่า มันถูกเปลี่ยนแล้วมันจะแย่ไหมหรือมันจะไม่ต้องกังวลไป มันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นชิน แต่พอคุ้นชินแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันดีกว่าเดิมนี่นะ มันไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมเลย มันมีแต่จะดีกว่าเดิม เพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวหน่อยเท่านั้นเอง ในช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายนเนี้ย ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเอง เหมือนมีคู่แข่งอยู่ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตาม มักจะเจอคู่แข่ง อย่าท้อซะก่อน ต้องมีความกระตือรือร้น การมีคู่แข่งเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่พอเราเจอคู่แข่งแล้วเราท้อเราหมดกำลังใจ เขาบอกศัตรูคือยากำลัง ดังนั้นมันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องกระตือรือร้นนะ ต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะด้วยในตำแหน่งโดมิโนมันได้ 77เนี่ย มันหมายถึงปัญหาต่างๆ ที่คุณจะต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลาไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอด แต่บางคนก็อาจที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาให้คุณต้องคอยสะสางแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ทั้งปัญหาของตัวคุณเองและปัญหาของคนรอบๆตัวคุณ แต่ถ้าคุณมีปัญหาเกิดขึ้นคุณหาคนช่วยไม่ได้ แต่เวลาที่คนอื่นมีปัญหามารุมเร้าคุณเหลือเกินนะช่วยหน่อยสิปรึกษาโน่นปรึกษานี่ปรึกษานั่น ให้คุณคอยช่วยให้คำปรึกษาอย่างเดียวไม่พอ บางทียังต้องช่วยอย่างอื่นด้วยนะช่วยลงมือทำด้วย หรือช่วยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยก็อาจที่จะเป็นไปได้ในสำหรับบางคน เพราะฉะนั้นมาดูตำแหน่งต่อมา กระดุมพระ ได้89เอ้ยได้98 98ในที่นี้ในตำแหน่งกระดุมพระการเงินของชาว ราศีพฤษภนะคะเขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดี มีโอกาสที่จะได้อะไรแบบฟลุกๆหรือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงการพนันขึ้น บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการมีโชคลาภนะคะ แต่บางคนก็ต้องระวังอย่าง มันมีได้มีเสีย นะคะสำหรับบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเข้าไปอยู่ใน ภาวะของการลุ่มหลงมัวเมาในด้านอบายมุขต่างๆ อย่างเช่นว่าบางคนอาจจะติดการพนัน เว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆ ต้องระวังอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวได้เป็นดี เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย มันจะล่อคุณในทีแรกให้มันเหมือนกับได้ แล้วพอมันเอาคืนมันเอาคืนแบบแสนสาหัส เพราะฉะนั้น ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครก็ตาม ที่กำลังไปลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอยากรวยทางลัดอ่ะมันไม่มีอยู่จริง ถ้าเราสามารถรวยทางลัดกับวิธีนั้นได้อ่ะ เจ้าของเว็บมันก็เจ๊งไปแล้วสิเขาต้องได้จากเราเมื่องั้นเขาไม่สร้างเว็บอันนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดเวลาที่เราคิดจะเล่นเราก็เตือนสติตัวเองว่า ไม่มีใครหรอกที่เขาตั้งเว็บขึ้นมา เพื่อที่จะมาเจ๊ง เพื่อที่จะให้คนดวงดีมาโกมาได้ เขามีวิธีกลโกงของเขา ซึ่งเราไม่รู้ได้ ดังนั้นอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขจะดีที่สุด ส่วนใครที่ไม่ข้องเกี่ยวเกี่ยวกับด้านอบายมุขเลย เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่การเงินของคุณมีโอกาสที่จะมั่นคงได้ เพียงแต่คุณอย่ากินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเกินไปนะ เพราะบางทีเนี่ยการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบลืมตัวว่าเฮ้ยช่วงนี้จังหวะเงินหาง่าย คุณก็ใช้จ่ายแบบเติบเลยพอเวลาเงินหายากปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทดแทนได้ ดังนั้นต้องรู้จักแยกเก็บและแยกใช้ อันไหนที่ส่วนแยกเก็บก็เก็บ อันไหนที่ส่วนที่จะแยกใช้ ก็ใช้เท่าที่เรากำหนดไว้ พอมันเกินโควต้าแล้วเราก็จะต้องพยายามกระเม็ดกระแหม่ให้มันชนมาอีกเดือนนึงให้ได้ ถ้ามันชนอีกเดือนไม่ได้ นั่นคือเรียกว่าคุณกำลังใช้เงินเกินตัวนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายน บางคนก็บอกฉันไม่ได้ใช้เงินเกินตัวนะ แต่มันเป็นช่วงลูกเปิดเทอมนะ หลานเปิดเทอมนะ มันก็เลยมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้อันนี้บางคนก็หมดไปกับการเรียนหมดไปกับการช่วยเหลือหมดไปกับการดูแลต่างๆได้สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการเจ็บป่วยด้วยสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางทีไม่ได้เจ็บป่วยเองนะแต่อาจจะคนในบ้านคนที่เราดูแลด้วยคุณเป็นคนรักครอบครัวต้องบอกเลยว่าราศีพฤษภเขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวขี้เหนียวกับตัวเองแต่ไม่ขี้เหนียวกับคนในครอบครัวดังนั้นเนี่ยบางทีเงินทองต่างๆถ้าจะหมดไปกับ ความรู้การศึกษาการให้การดูแล นะคะ จะหมดไปกับตรงนี้หมดไปกับคนที่เรารักอย่างลูกหลานหรือแม้กระทั่งคู่ครองของคุณก็ได้ แต่ถามว่า เงินขาดมือไหมถึงขนาดต้องกู้หนี้ยืมสินไหมไม่เงินไม่ขาดมือจะมีเงินผ่านมือตลอดเวลาแต่ถ้าอยากจะเหลือกินเหลือเก็บทำได้ไหมทำได้นะสำหรับชาวราศีพฤษภคือคนที่รู้จักแยกเก็บคุณจะเก็บอยู่แต่ถ้าคนที่ไม่แยกเก็บใช้ให้เหลือก่อนแล้วค่อยเก็บไม่มีใครใช้เงินแล้วเหลือ ใช้เงินแล้วมันไม่พอใช้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปรอว่าใช้เหลือก่อนแล้วค่อยเก็บไม่มีทางเหลือได้แต่ถ้าคุณเก็บไปแล้วแล้วเหลือแค่นี้ต้องใช้ให้มันพอดีเดือน คุณจะสามารถที่จะเก็บได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งสหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้องได้69 69ในที่นี้ต้องถามว่า เพื่อนฝูงพี่น้องพี่น้องน้องคนที่ถัดจากเราลงไปนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกคนเล็กก็จะไม่มีตำแหน่งน้องใครที่เป็น พี่คนกลางหรือพี่คนโตจะมีน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปในช่วงเดือนมิถุนายนนี้รักใคร่กันดีอยู่อาจที่จะมีเกณฑ์ของการทำอะไรบางคนนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการทำอะไรร่วมกัน ทำร่วมกันในที่นี้ก็เรียกว่าพัฒนาต่อยอดเรื่องการเงินได้นะคะส่วนบางคนก็อาจที่จะไม่มีพี่ไม่มีน้องเป็นลูกคนเดียวก็อาจจะมีเพื่อนฝูงที่สนิทสนมสามารถที่จะ ลงทุนร่วมหุ้นกันได้ในช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายนนี้ทำแล้วอาจจะเป็นการที่เรียกว่าตั้งอกตั้งใจทำเอาแบบเอาจริงเอาจังนะถึงจะประสบความสำเร็จถ้าทำแล้วแบบเรื่อยๆเฉยๆมันจะไม่สำเร็จแต่ที่สำคัญคือในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถ้าเกิดมีการลงทุนร่วมหุ้นมันอาจจะยังค่อยเป็นค่อยไปยังไม่ได้สำเร็จในทันทีทันใด ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะส่วนตำแหน่งต่อมา พันธุความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้37 37ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิด ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภค่อนข้างที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวอยู่บ่อยๆปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ความไม่เข้าใจกันการคิดเล็กคิดน้อยมโนไปเอง การทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเราเราอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า เจ้าอารมณ์ไปสักนิดนึงคิดมากไปสักหน่อยนึงหยุมหยิมไปสักนิดนึงบางทีเรื่องเล็กๆนิดเดียวทำให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับคนในครอบครัวนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ต้องพยายามพิจารณาด้วยว่า เอ้ยอย่าไปมองความผิดของคนอื่นอย่างเดียวเราต้องมองด้วยว่าเราผิดไหม เราจ้องจับผิดคนไหมหรือเราคิดเยอะไปเองหรือเปล่าประมาณนี้หรือทางที่ดีคราวหน้าไม่เอาแล้วไม่คิดอะไรปล่อยวางทำเฉยดีกว่าแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นถ้าโมแต่ตาต่อตาฟันต่อฟันมันก็จะไม่มีคำว่าจบเพราะมันไม่มีใครยอมใครอ่ะในครอบครัวคุณนะคะ ถ้าตำแหน่งนี้มามองนะมาดามมองว่า ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภอยากให้ไหว้พญานาคหรือไม่ก็ไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะใครที่มีอ่างน้ำพญานาคหน้าบ้านหรือมีอ่างน้ำพระแม่ธรณีบีบมวยผมตั้งอยู่หน้าบ้าน search คาถาแล้วมาบูชานะคะสวดท่องบูชาอาจจะเป็นพญานาคก็ได้เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมก็ได้จะทำให้บ้านอยู่กันแบบร่มเย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ดึงดูดซับเอาพลังงานดีๆเข้ามาทำให้งานอ่ะ เขาเรียกว่าไหลคล่องอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่า มีปัญหาคอยทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆอันเนี้ยมันเหมือนกับไล่สิ่งดีๆออกจากบ้านเราไปเพราะฉะนั้นเนี่ย search ไหว้บูชา จะเป็นพญานาคก็ได้จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมก็ได้ แล้วท่านก็จะทำให้ปัดเป่าเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้านเราไปทำให้เราคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันจะได้ไม่มีนะคะตำแหน่งต่อมา ปุตตะได้27 27ในที่นี้เขาบอกว่าโครงการใหม่ๆหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาสำหรับ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภถามว่ามีไหม ในช่วงนี้เขาบอกว่าโครงการใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีหรืออาจจะถูกยืดออกไปช้าออกไป แต่สำหรับชาวราศีพฤษภเองอ่ะในช่วงจังหวะที่ว่าถ้าจะได้เริ่มโครงการใหม่ๆจะต้องเป็นการเริ่มโครงการใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในที่เดิมนะต้องถูกโยกย้ายต้องออกถ้าสำหรับใครที่ทำงานประจำ ใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงถึงจะได้ไปเริ่มต้นโครงการใหม่ๆส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าอยู่นิ่งๆกับที่ไม่ได้เลยนะถ้าอยู่นิ่งๆกับที่เนี่ยไม่ก้าวหน้าแน่นอนเป็นช่วงจังหวะที่มันต้องมีเรื่องเดินทางออกจาก จุดที่เราอยู่ตลอดเวลาหรือต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เพื่อไป present ตัวเองเพื่อไปนำเสนอสินค้าของตัวคุณถึงจะดีนะคะ ถ้าณตำแหน่งนี้มามองถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสดเขาบอกคนโสดที่จะเจอคนที่ เขาเรียกว่าอายุมากกว่าค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือคนที่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปอยู่จังหวัดไกลๆออกไปและเป็นจังหวัดที่ต้องอยู่เกาะนะคะอยู่เป็นเกาะอยู่เป็น อยู่ที่ทะเลประมาณเนี้ยมันถึงจะถูกโฉลกกัน ในช่วงของ เดือนมิถุนายนถ้าจะถามว่าชาวราศีพฤษภมีเสน่ห์ไหมก็มีเสน่ห์นะแต่ต้องสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ บางคนรักเก่าจะหวนกลับมาแล้วไอ้คำว่ารักเก่าหวนกลับมาเนี่ย มันจะเป็นการหวนกลับมาที่ ไม่ได้มาคนเดียวอาจจะมีลูกติดกลับมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีพฤษภบางคนก็จะเจอรักเก่าที่เลิกลากันไปแล้วเขาอาจจะไปมีลูกมีเต้าแล้วหวนกลับมาหาเราอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ ถ้าคุณจะโอเคมันก็ได้ลงเอยแต่ถ้าคุณไม่โอเคเดี๋ยวมันก็จะข้ามผ่านไปแล้วก็จะเป็นคนอื่นเข้ามา สำหรับตำแหน่งต่อมาตำแหน่งอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรได้99อุปสรรคติดขัดมีไหมเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ทำอะไรดูมันเลื่อยเปื่อยอืดอาดไปสักนิดหนึ่งความก้าวหน้าของเรายังไม่ได้ก้าวหน้าแบบเฉียบพลันหรือยังไม่ได้ก้าวหน้าแบบ ที่จะถึงขั้นที่คนจะต้องอิจฉาดังนั้นมันจึงทำให้อุปสรรคติดขัดต่างๆถ้ามันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเองที่ทำอะไรขาดความกระตือรือร้นไปสักหน่อยหรือเป็นคนที่ท้อแท้ง่ายไปสักนิดนึงเพราะคุณอาจจะเจออุปสรรคติดขัดจากการที่มีคู่แข่ง แล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยคู่แข่งเขาเก่งกว่าเราอ่ะเขาเหนือเราอ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องถูกคนนั้นตำหนิเดี๋ยวเราก็ต้องถูกคนนี้นินทาไม่เอาดีกว่านี่แหละมันจะเป็นอุปสรรคติดขัดในการทำงานของคุณที่คุณอ่ะท้อก่อน ท้อซะก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นละแต่ถ้าคุณเริ่มต้นไปแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณสามารถเอาชนะเขาได้เพียงแต่ช้านิดนึงเหนื่อยมากหน่อย ช้าไปหน่อยแต่ บอกได้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะชนะคู่แข่งได้นะคะเพราะฉะนั้น อุปสรรคติดขัดหรือคำว่าอริมันจะมีเกิดขึ้นได้ถ้าเราท้อและหลีกทางให้อริเนี่ยแซงหน้าเรามันก็จะมีอริเกิดขึ้นถามว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหมก็เหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรแหละมันยังทำให้อยู่ดีๆเราก็ท้อของเราเองเพราะว่าบางคนเนี่ย เขาจะมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจะล้มแล้วนะเหมือนเขากำลังจะถูกตีแล้ว ถูกโจมตีแล้วเขาก็จะหาวิธีพลิกแพลงเอาตรงอื่นแทนเพื่อให้การโจมตีของอีกฝ่ายนึงเนี่ย ตามไม่ทันหรือไม่ก็เบื่อที่จะตามแล้วเราก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าขึ้นมาได้เพียงแต่ช้านิดนึงเท่านั้นเองต้องอดใจรอแล้วก็ต้องมีความเข้มแข็งอดทนมาดูในตำแหน่งต่อมาปัตตนิได้66ความรักของชาวราศีพฤษภจัดว่าดี นะคะจัดว่าดี อ๋อเดี๋ยวสักนิดนึงขอถอยกลับไปตรงอรินะเจ้ากรรมนายเวรมีไหมเจ้ากรรมนายเวรอ่ะมันเหมือนเป็นหนี้เวรกรรมเก่าที่เคยมีติดตัวมานะเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครที่สวดมนต์เช้าเย็นได้ก็ดีหรือใครที่ไม่ว่างจริงๆสวดแค่รอบเย็นหรือไม่ก็รอบเช้าสักอย่างหนึ่งก็ยังดีสวดยอดพระกันไตรปิฎกชินบัญชรบารมี30ทัศบทหลวงพ่อโสธรแล้วก็คาถาเงินล้านคาถามหาลาภนะคะอย่าลืมสวด บทหัวใจพระพุทธเจ้าคืออิติปิโสวิเศษเสอินะคะ สวดตรงนั้นไปด้วย และ แล้วก็หมั่นนั่งสมาธิด้วยมันจะทำให้คุณมีสติในการตัดสินใจในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งปัตตนิได้66นะคะตำแหน่งปัตตนิได้66เขาบอกว่าความรักสำหรับคนมีคู่จัดว่ายังรักกันดีอยู่ยังไม่มีปัญหาละหองละแหงใดๆหรือถ้ามีปัญหาละหองละแหงกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่เลิกกันอยู่กันยันแก่ยันเฒ่าต้องบอกเลยว่าไม่มีทางเลิกกันอยู่กันยันแก่ยันเฒ่าไปเลยนะคะส่วน ตำแหน่งเจ้านายตรงนี้เขาบอกว่าเจ้านายให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณแบบลับๆนะไม่ได้เปิดเผยตัว ส่วน อะไรอะ ศัตรูเปิดเผยยังไม่มีนะในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ศัตรูเปิดเผยไม่มีเพราะคุณรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนและดูมีเสน่ห์ เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยจึงทำให้ไม่มีศัตรูเปิดเผยมาดูตำแหน่งต่อมา มรณะได้32นะคะ การเจ็บพัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุไม่มีนะคะการพัดพรากสูญเสีย ในที่นี้เขาบอกว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่ตามอาการหรือบางคนนะคะบางคนก็อาจจะเป็นภูมิแพ้บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการผ่าตัดนะคะมีเรื่องเสียเลือดเสียเนื้อไหมมีอยู่บ้างแต่ไม่ถึงขั้นอุบัติเหตุ ร้ายแรงหรือรุนแรงไม่มีนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการเป็นต่อมทอนซิลอักเสบเป็นไทรอยด์บางคนทอนซิลอักเสบเนี่ย ก็ต้องตัดทอนซิลทิ้งแล้วนะมันก็จะมีเกณฑ์ของการผ่าเจาะเกิดขึ้น อุบัติเหตุไม่มีนะคะ ก็ทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมาตำแหน่ง สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้20 20เขาบอกว่ามีโอกาสมีชื่อเสียงนะขอเอาคนที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัวก่อนเขาบอกว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสมีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะขึ้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าคุณต้องทำอะไรถูกต้องนะคะตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และยุติธรรมแต่ถ้าใครทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรม บอกได้เลยว่าเป็นช่วงของการถูกเปิดโปงนะคะใครที่ทำอะไรตุกติกหมกเม็ด มีกลโกงต่างๆเกิดขึ้นมันจะเป็นช่วงที่ถูกเปิดโปงแล้วทำให้คุณอ่ะแย่ลงได้ drop ลงได้นะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าถ้าคุณทำตัวดีคุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลแต่ถ้าคุณทำไม่ดีแย่ลง drop ลงเลยทันที ทีนี้มาดูใน ตำแหน่ง คนที่ทำงานประจำหรือว่างานราชการ เขาบอกคนที่ทำงานประจำหรืองานราชการเนี่ยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นเงินเดือนรอไปก่อน อย่าเพิ่งไปเครียดมันรอไปอีกสักนิดนึงมันยังไม่ใช่จังหวะของเราคุณอาจจะเจอคนที่เขามีเส้นสายที่ดีกว่าเราเขาก็เลยได้ตำแหน่งตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปไตรมาสสุดท้ายของปีก็ได้นะคะ ตำแหน่งต่อมากรรมการงานได้51 51เขาบอกว่าช่วงนี้ทำงานมีความสุขนะสำหรับ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยให้การสนับสนุนกันโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์หรือที่ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน การใช้คำพูดคำจาการเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆ จัดว่าดีนะคะจัดว่าดี เพราะฉะนั้นในตำแหน่งการงานของชาวราศีพฤษภเนี่ยไม่ว่าจะเป็น งานประจำหรือธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่จะมีเพื่อนฝูง คนสนิทให้การสนับสนุนคุณได้นะคะทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งลาภะโชคลาภ ได้87 87ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของ การเสี่ยงโชคนะคะเพราะฉะนั้นน่ะดวงการพนันมันขึ้นโชคลาภของชาวราศีพฤษภจะเป็นทะเบียนรถ คุณอาจจะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีรถแล้วจะไปเอาทะเบียนรถที่ไหนบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะดูทะเบียนรถในข่าวรถที่มีปัญหารถที่ถูกชนหรืออะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเอาทะเบียนรถหรือเอาเลขตรงนั้นมาซื้อเพื่อเป็นการเสี่ยงโชคก็อาจจะทำให้คุณมีโชคมีลาภได้ ส่วนสำหรับ คนที่ ทำงาน นะคะ ก็มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการทำงานได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเจอ กัลยาณมิตรที่ดีในเรื่องการทำงานก็ถือว่าโชคดีในเรื่องการทำงานมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณให้การงานของคุณมั่นคงได้มากยิ่งขึ้นตำแหน่งสุดท้ายแล้ววินาศนะคะตำแหน่งวินาศได้05ตำแหน่งนี้เรามามองว่าศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆก็ไม่มีนะคะแล้วก็คดีความถ้าถามถึงเรื่องคดีความเนี่ยมันก็มี จะว่า ชนะเลย 100% หรือว่า ดีแน่นอนเลยมันไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าคดีความที่เราเป็นฝ่ายจำเลย แล้วอีกฝ่ายเป็นฝ่ายโจทก์แล้วเขาฟ้องเราเนี่ย มันอาจที่จะทำให้ยกฟ้องได้ หลักฐานของเรา มีน้ำหนักมากกว่า หรือถ้าเกิดว่า ฟ้องกันศาลเดียวแล้วไม่พอ อาจจะมีเกณฑ์ของการอุทธรณ์และฎีกาเกิดขึ้น ถามว่าถ้ามันมีอุทธรณ์และฎีกาเกิดขึ้น คุณจะชนะไหมก็ยังชนะอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราไปประนีประนอมยอมความตอนนี้เขารออยู่นะ ถ้าเรายอมไปประนีประนอมยอมความมันก็จะจบ มันก็จะไม่ยืดเยื้อต่อไป ส่วนสำหรับความคาดหวังหรือความเครียดของชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการเรียน คุณกำลังคิดจะเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา แต่มันมีความเครียดเพราะอะไร อาจจะมีเวลาไม่พอ หรืออาจที่จะกะเวลาไม่ถูก ว่าจะเอายังไงดีสำหรับบางคนนะ แต่บางคนก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า คาดหวังอยากจะสบายตอนแก่ ถามว่ามีโอกาสได้สบายตอนแก่ไหม ได้สบายตอนแก่สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะ เพียงแต่คุณต้องอยู่ในศีลในธรรมนะ หมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิให้บ่อยๆ แล้วมันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณเอง จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลหรือแม้กระทั่งศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ หรือแม้ก็ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันสำหรับศาสตร์ ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกมาดามกำลังจะเปิดสอนที่โรงแรมเมเบิลสอนวันเดียวจบเริ่มเรียนตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น จะสอนในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้แต่ยังไม่ได้กำหนดวันอาจจะเป็นวันเสาร์หรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็ได้ เปิดรับแค่เพียง 30 คนเท่านั้น ค่าเรียนถูกมาก 6,999 บาท ใน 6,999 บาทเนี้ยเราจะมีอาหารกลางวันให้ฟรี อาหารช่วงเบรกนะคะ ฟรี มี อาหารให้เลี้ยงอาหารเลี้ยงฟรี มื้อเที่ยง แล้วก็มี กาแฟนะคะ มีกาแฟให้ แล้วก็มีใบประกาศให้ มีไพ่ มีตำราให้ฟรี มีรหัสให้เข้าไปดูย้อนหลังได้อีก3 เดือน หลังจากครบ3 เดือนมาดามจะลบคลิปทิ้ง เพราะฉะนั้นเรียนไปแล้วไม่เข้าใจคุณก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ บอกได้เลยว่าถึงแม้จะเรียนวันเดียวคุณก็สามารถเป็นนักพยากรณ์ที่ดีได้เลยทีเดียว แต่สำหรับใครที่บอกว่าไม่ได้สนใจอยากเป็นนักพยากรณ์ เรียนเอาไปเพื่อประดับความรู้จะบอกให้เลยว่าศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเหมาะมาก กับการที่เรียกว่าในศาสตร์หนึ่งใบจะ มีราศีสองราศีถ้าบังเอิญ ราศีมันไปตรงกับ วันราศีเกิดของคุณแล้วก็ไปตรงกับลัคนาเวลาเกิดของคุณเนี่ยซึ่งมันอาจจะอยู่กันคนละราศีแล้วอยู่ในแผ่นเดียวกันเนี่ย มันจะบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้แล้วก็จะมี ไพ่ จะมีตำแหน่งกรุ๊ปเลือดนะคะทั้งหมด4กรุ๊ปที่จะบอก ถึงนิสัยใจคอของแต่ละคนดังนั้นใครสนใจเรียนทัก inbox มาจองคิวเรียนกันได้รับแค่30คนเพราะอาหารกล่องมีแค่30ที่เท่านั้นเกินจากนั้นไม่รับนะคะ เมื่อดึงเข้ากลุ่มแล้วใครที่ สนใจที่จะ เรียนนะคะพอถึงเวลาที่มาดามติดต่อโรงแรมแล้วได้วันไหนมาดามจะแจ้งให้ทราบและต้องโอนเงินค่าเรียนมาเลยถ้าไม่โอนเงินค่าเรียนมาเลยมาดามก็จะตัดสิทธิ์ออกนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครที่สนใจอยากที่จะดูดวงหรืออยากที่จะ add ไลน์ส่วนตัวมาพูดคุยกันก็ทัก inbox มาได้หรือสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ